เข้ามาใกล้ๆเลยบ่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีทุกคน มาเบิ่งดูค่ะเด้อนี่ คุณตาเพิ่นลงไปเอาน้ำผึ้งฮอดบ่ได้ไปนำค่ะตื่นนอน
อยู่นี่สอนอยู่
ค่ะนอนเว้นบ่แม่นตื่นนอน เบิ่งดูค่ะนี่
ผึ้งเทได้
ผึ้งแท้เลยแหละ
ยายนางน้อย โตถ้าจะฆ่าอีกนี่โตไปเอาอันกะละมังมาเทหั่งมันนี่
<laughs> อย่า
ที่ได้เบิ่งดู
ลงแล้วถ่ายหั่งอันนี้
เดี๋ยวเบิ่ง
ถ่ายให้เบิ่งเลยหั่งมัน
ของแท้เลยล่ะค่ะนี่
ใช่บ่หมุน
ถ่ายเลยยายเอากะละมังมาเท
กะละมังมาเทลงไง
แล้วเขาเจ้าสิบ่เชื่อว่าของจริง
มันอยู่ในต้นสุพร
ป้า
แรก
เบิ่งเด้อค่ะแม่มันก็บินวุ่นวันวุ่นวันอยู่
เอาผ้าแดงนี่ไปมัดไว้
โคตรแล้ว
เคยมัดผ้าแดงสองเทื่ออยู่ในต้นขี้เหล็กใหญ่นะครับมัดไป อันนี้ก็มัดผ้าแดงกับไป
โอ้ของแท้อีหลีค่ะนี่
มัดผ้าแดงเนี่ยมันไป
โพดโพด
โยเขากับ
เดี๋ยวสิบ่เชื่อ โอ้
หลาย
หลายได้ค่ะ
อันนี้ เอาไปเฮ็ดเพียงอันนี้
เพิ่นจะมาเฮ็ดอันผึ้งลงถวายวัดบ่
โอ้แม่น
ต้มเอาผึ้งนะ มันบ่มีลูกคันมีลูกนี่ผมเอาน้ำร้อนลวก
น้องชาย
เอาลูกมันมาก้อยให้กิน
เพิ่งดูเพิ่นเอามาเพิ่นไปเอาน้ำพ่อเด้ออันนี้เด้อ
ลูกมันบ่มี
คานอนเว้นบ่ได้ลงไปนำจักสิกล้าลงไปอยู่บ่
บ่เลยเนาะ
ลูกมันบ่มี
ป้าได้จักขวดฮะ
ให้เลยได้ยัง 10ขวด
หลายเด้อ จัง10ขวดพุ่นล่ะ
ได้ลูกมันน้อย
โอ้แม่นยามมันเลยล่ะค่ะนี่
มาฉีดวัคซีน
เดี๋ยวสิอัพลงเฟซอีก
ไข้หวัดใหญ่
โอ้คักขนาดค่ะมื้อนี้ โอ้ยได้แล้วน้ำผึ้งทาหน้า
ลาซะ
<laughs>
สุดยอดเลย อลังการเลยโอ้ครับ ลูกมันหักบ่มี คันลูกมันมีนี่ต้มเอา
โพดโพ
ต้มมาลูกมันก้อย เจ้าว่าสิพอได้อยู่กับพระเจ้าต้มเบิ่งครับ
บ่แล้ว
ต้มเบิ่งต้มลูก
เอาเถอะ
ต้มแล้วลูกมันยังสิออก
สิต้มเอานั่นมันสิต้มเอาผึ้ง
มึงดูเราเห็ดนะ
ลูกมันยังสิออก
เอาก็บังดูปู่ก็จับมือนะ
แบ่งเพื่อนหรือยังแบ่งเพื่อนหรือยัง
ยังได้แบ่งกันกอกสักคน
ป้า คักเลยเนาะพ่อเนาะ เจ้า ไป อันนี้เพิ่นปั้นเอาน้ำมันป้าเบิ่งสิทาหน้าสิ ยุบเอาทาหน้า
ไปท่านาเลยนั่น
<laughs>
เขียวนั่น
ในแยงเขียวนี่มันบ่
แม่น เอาใส่ตู้เย็นไว้จะไม่ใช่ยักเข้าว่าเรียบร้อยไหน
เออจองเลยเด้อในถุงนี่ เอายังคะ
น้ำบ่
ไม่หนัง
ปุ่นจะไป
เข้าไปทั้งพุ่นไปทั้งหลัง
ทาง
อันนี้มัน
ทางครัวไฟของผม
อย่าง
โอ้ย
อันนี้
คักเลย
ปู่เอ้ย อันพี่สั่งก็กระบุเป็น
โอ้มันบ่เห็นหุ่งแล้วเฮ้ย
โอ้
มึงดูค่ะเด้อ
ก็ว่าคนบ่เห็นหุ่งคนตาเสียข้างนึงเลยเนาะตาบอดข้างนึง
ยยกขึ้นแนวนี้ยกขึ้นแนวนี้เออนี่ห่านมันก็แล้วเลยเนาะ
ว่า
คนตาบอดข้างนึง
โพดโพดโพดกอกให้เบิ่งเห็นเลยล่ะค่ะ
ตาบอดข้างนึงก็ดี
ก็บ่เป็น เอ้า
ประมาณอีนี่ยังปรับ
ของแท้เลยล่ะค่ะนี่
เขาที่โทรมาเลย ตอนนี้ทำงานเลย คือคืนอะไรก็ได้ไป
ของแท้เลยนะคะน้ำผึ้งเดือน5บ่ยายนี่
พวกกู อันนั้นเสีย
ครับแม่นครับเดือน 5
เอ้าเดือนเมษาเฮ้ย
โอ
ที่6แล้วนี่นะขอ้งแท้เลย
ของแท้เลยล่ะค่ะ
ไปเบิ่งโอ้ย
เอาได้ย่ามนี่ก็คือของแท้เลย
เสียนั่นน่ะ
ผึ้งหลวงก็ห้อง
ย่างคักเพิ่งหลวงเนาะ
ผึ้ง ครับผึ้งหลวง
เสียใบเลื่อยตะเล็ก
ป้า 2 4 6 10 ขวดพุ่นละนี่ถ้าเอาอีหลี
สอดไปก็ใน มันก็ใน อันนั้น ในพาเนลของเครื่อง
อย่างคักเลยค่ะนี่ เกาะอยู่ใต้ต้นมังมี่เลยแหละนี่หน้าเฮือน
ควบคุมไฟ มันมีทางเดียวคือมัน ต้องเอาอันใบเลื่อยตะเล็กสอดเข้าไปเคาะออกมา
เจ๊เอาไอ้
แม่มันยัง
เสียมันเป็นแถวนะ
ก็แซ่บเลยยายเอ้ย
เอาใส่แผ่นเกียร์แต่
มันออกเปรี้ยวๆเลยล่ะค่ะเปรี้ยวๆหวานๆ
เนี่ย
มันของแท้ดิ
ของแท้
หมอก็ยัง มักอีกจะเป็นปีผลโอ้ยมันติ
ได้อีกขวดนึงละยาย
อืม
มึงดูอันนี้มาเนี่ยเพิ่นปั้นเอานี่
ตาแตกเลย
อันนี้ก็หักขนาด
ดวงใจให้แสนกว่าบาท
ป้า
กู้ยี่ง่วยขวดนึงผู้ใด
มึงดู เป่าอีกขวดนึงได้อีกขวดนึง
เพราะว่าอีกขวดนึง
ได้คนละ3 แสนป่ะ
หนึ่งสอง
เออเอาลูก
เบิ่งเลยค่ะเด้อ
พอละเนี่ย
ฮะ
เอาไปเอาคนละสองขวดเนาะ
เออเอา
เอา
เหลือให้ลุงโลดให้ลุงโลด
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ให้จะเป็นเจ้าของเป่า
จ้าโอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
กับเอาแค่นั่นละ
แล้วโอนอยู่ตื่นมาจะไปเอาพึ่ง
จ้า ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะเด้ออันนี้มาเบิ่ง
จับเอาเลยเอาเลย
ครับ
โพดโผแล
คนละสองเลยเนาะ
สามขวดเอาก็นั่นละ
้วค่ะ คลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้ละค่ะ
ผู้ไปเอาไม้แม่ขวดนั้นมาใส่
อัน
เดี๋ยวไปล้าง
ได้
เบนละเท่าไหร่นะ
10 ขวดค่ะ
ฮะ
เบนละเท่าไหร่นะ
โย ของแท้
บุขายแล้วเดี๋ยวไปขายเลย
ค่ะแค่นี้ละค่ะ
ของแท้ไปที่นี่เพื่อ
หมอก็สิไป